สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ เพื่อนๆ วันนี้นะคะ ปอก็มี mod อยากจะมาเล่นอีกแล้วนะคะ บอกเลยว่า mod นี้นะคะ เพื่อนๆต้องชอบกันมากๆแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับว่าบ้านของเราเนี่ยตกแต่งไปด้วยธีมคริสต์มาสนะคะ แกคือฉันน่ะเพิ่งจะไปเจอวิโดยที่ mod นี้นะคะก็มีมาประมาณ 1 ปีหรือว่า 2 ปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าทำไมปอถึงเพิ่งเจอก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ไปฮะ เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูบ้านของยันจังกันนะคะ คืออยู่ตรงเนี้ยอาจจะยังไม่เจออะไรนะ แต่ว่าเราอะจะต้องเดินไปที่ประตูค่ะ ไปจ้า ไปดูกันเลย บอกเลยว่าโคตรจึ้งทุกคนมันดีมากๆเลยนะ คือแบบดีใจมากๆเลยอะที่เรามาเจอกันนะคะ มาหรือยัง เฮ้ อย่านะ เฮ้ย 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 เอ้ย นี่ไง มาแล้ว ว้าวว้าวว้าวก็บอกแล้วว่า mod เนี้ยมันเจ๋งจริงๆนะเฟ้ยทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นธีมชุดคริสต์มาสนะคะ แล้วก็ตัวเราเนี่ยนะ มีการใส่เสื้อผ้านะคะ เป็นเสื้อไหมพรม แล้วก็ตรงเสื้อของเราอะโคตรน่ารักเลยอะก็คือจะเป็นรูปเกล็ดหิมะนะคะ แล้วก็จะมีน้องเขากวางเรนเดียร์ด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อันเนี้ยจะเป็นบรรยากาศในห้องของอายาโนะทุกคนดูนี่ดิ ก็คือตรงเนี้ยจะมีรูปภาพรุ่นพี่นะคะ แปะอยู่ด้วย โอ้โหยนี่เธอสองคนเนี่ยคบกันแล้วหรอ เอาดี แล้วก็ด้านนี้นะคะก็จะเป็นที่ตกแต่งของห้องเรา โอ้โหมันน่ารักปะมันคือถุงเท้าที่เอาไว้ใส่พวกของขวัญนะคะทุกคน น่ารักมากๆเลยอะแกคือแบบว่าเขาทำดีมากๆเลยนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะคือแท่นบูชาของผู้ชายค่ะ ก็คือจะมีของใช้นะคะของรุ่นพี่ที่รุ่นพี่เคยใช้งานแล้วนะคะ อย่างเช่น แอปเปิลที่รุ่นพี่เคยกัดไว้แล้วก็ทิ้งไปนะคะ ซึ่งตัวเราก็ไปเก็บมาดมนะคะทุกคนรวมถึงแปรงสีฟันด้วย โอ้กอดก็คือเอามาดมขี้ฟันของรุ่นพี่ใช่ไหม รวมถึงนะคะพลาสเตอร์ที่ถูกใช้งานแล้วด้วยนะคะ จะบอกว่ามีแต่ของที่สกปรกแต่ว่ายันจังนะคะ ไม่เคยรังเกียจรุ่นพี่เลยนะ เอาดีขนาดนั้นเลยนะจ๊ะ เอาล่ะ เรามาดูข้างนอกกันดีกว่านะจ๊ะ โอ้โหยมันดีปะ มันดีมากเลยอะ และนี่นะคะก็เป็นการตกแต่งของห้องของเรานะคะโอ้โหดูสิ โลดอ่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนทีวีใช่ไหมก็จะมีกล่องของขวัญแล้วก็มีอุปกรณ์ด้วยนะซึ่งอุปกรณ์พวกนี้นะคะเราสามารถที่จะหยิบขึ้นมาได้เลยนะแล้วก็วางทิ้งได้นะคะเฮ้ยเลิศมากเลยอ่ะอุ๊ยของขวัญ2กล่องเนี้ยมาจากใครกันนะเฮ้ยหรือว่าอาจจะมาจากรุ่นพี่ก็ได้นะคะทุกคนขอภูมิใจนำเสนอนะคะเตาผิงในบ้านของอายาโนะโอ้ มันน่ารักเกินไปปะรวมถึงนะคะต้นคริสต์มาสตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยแอบมีนะคะกล่องของขวัญแล้วก็มีขนมคุกกี้นะคะแล้วก็ขนมที่เป็นรูปต้นคริสต์มาสด้วยนะคะเฮ้ยเขาทำดีมากเลยอะดูดิคือแบบว่ารายละเอียดคือแบบสุดยอดสุดยอดเลยอันนี้คือเป็นรูปภาพเฉยๆนะคะแล้วก็จะมีการตกแต่งนะคะตรงผ้าม่านตรงนี้ด้วยอะแกเก๋ไปปะรวมถึงนะคะตรงนี้ด้วยนี่เห็นไหมโอ้เดี๋ยวนะก็คือจะมีกะละมังแล้วก็น้ำยาถูพื้นนะคะให้เราเนี่ยหยิบได้นะแต่ว่าเราจะหยิบมาทำไมเขาน่าจะเอามาไว้แค่ตกแต่งเฉยๆเท่านั้นนะคะโอ๊ยแล้วกล่องของขวัญชิ้นนี้ล่ะคะเป็นของใครกันเนี่ยอาจจะเป็นของเพื่อนของเราก็ได้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ตรงนี้เลยครับ นี่เห็นไหมก็จะมีหมวกซานตาคลอสนะคะแล้วก็จะมีถุงเท้ามีเก้าอี้อันนี้มันดูแปลกๆปะมันเหมือนเก้าอี้ที่แบบว่าอยู่ในห้องชั้นใต้ดินน่ะที่เอาไว้กักขังหน่วงเหนี่ยวคนอื่นนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องครัวเนาะจะบอกว่าห้องครัวนะคะก็คือมีรูปผู้ชายด้วยใครอ่ะไม่ใช่รุ่นพี่นะแล้วเขาเป็นใครอ่ะหรือว่าเขาจะเป็นพ่อของอายาโนะหรือเปล่าวะดูสิ เฮ้ยนี่นายเป็นใครกันเนี่ยทำไมฉันถึงไม่คุ้นหน้านายเลยล่ะเราก็จะมีมีดตรงนี้ด้วยนะแล้วก็เราอ่ะหยิบมีดขึ้นมาได้ด้วยค่ะแต่ว่าจะเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเราอ่ะอยู่คนเดียวนะคะทีนี้นะคะก็จะมีห้องตรงนี้ด้วยนะคะผมเฮ้ยมันคือห้องอะไรอ่ะอาจจะเป็นห้องลับก็ได้นะมีการตกแต่งนะคะระหว่างทางเดินด้วยนะคะทุกคนหรือว่าตรงเนี้ยมันคือห้องใต้ดินหรือเปล่าจริงๆด้วยโอ้โหทุกคนดูดิพอเราลงมาแล้วเนี่ยเราก็จะเจอกับเครื่องที่เอาไว้บด ขยะหรือบด คนนะคะรวมถึงมีคราบเลือดด้วยอ่ะนี่มันธีมคริสต์มาสจริงปะนึกว่าธีมฮาโลวีนซะอีกนะคะเนี่ยทุกคนมันเลิศมากเลยอ่ะมีอันนี้ด้วยเห็นปะใบเลื่อยนะคะแล้วก็จะมีขวานมีที่พรวนดินนะคะเอาดีอย่างเก๋อ่ะก็ถือว่าเป็น mod หนึ่งที่แบบว่าเอามาเดินเล่นขำๆได้แล้วก็เข้ามาถ่ายรูปได้นะคะจริงๆแล้วเนี่ย mod นี้นะคะก็มีแค่นี้แหละ <laughs> มีแค่นี้เลยจริงๆทุกคนทีนี้ถามว่าแล้ว mod นี้เนี่ยเราไปโรงเรียนได้ไหม mod นี้นะคะไม่มีไปโรงเรียนค่ะก็คือว่าเราเนี่ยจะอยู่ได้แค่ในบ้านของเราเท่านั้นนะคะทีนี้เนี่ยมันยังไม่มากพอนะคะเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะไปดูอีก mod หนึ่งนะคะที่ปอเนี่ยยกให้เป็น The Best ในธีมวันคริสต์มาสเลยนะคะไปดูกัน แล้วเราก็วาร์ปมาอีก mod หนึ่งนะคะแกดู นี่คือห้องของเราที่ตกแต่งไปด้วยไฟ แล้วก็อะไรต่างๆมากมายเลยนะคือ mod นี้เนี่ยค่อนข้างพิเศษตรงที่ว่าเขาอะจะให้เรานะคะเลือกเล่นได้ว่าจะเล่นแบบ quest หรือว่าจะเล่นแบบว่าโหมดอิสระนะคะแต่ว่าปอจะมาเล่นแบบที่2แล้วกันนะคะโอ้ my god แกดูแกดูแกดูความจึ้งสิคะจึ้งโคตรๆเลยล่ะโห ก็คือมันจะมีทั้งหิมะตกแล้วก็จะมีดอกไม้ด้วยนะคะดึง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 คือแบบว่าเป็น mod ที่รอดอะดูการตกแต่งสิคะตรงกำแพงนะคะแล้วก็ตรงต้นไม้เนาะคือมีความเป็นหิมะเกาะอยู่นะคะแล้วก็มีการตกแต่งไฟนะคะตรงต้นไม้ด้วยอะมันเลิศไปไหมบอกเลยว่าทุกๆปีนะคะปอจะกลับมาเล่น mod นี้ทุกปีนะถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยไม่ได้ทำใหม่ก็ยังคงกลับมาเล่น mod นี้อยู่นะคะเพราะว่าฉันชอบมากๆเลยค่ะเหมาะกับเทศกาลที่กำลังจะมาถึงนะคะทุกคนเป็นไงไม่ค่อยจะเห่อเลยเนาะเห่อมากเลยอ่ะอุ้ยดูนี่ดิ เป็นไง โอ้โหโอ้ยเฮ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 ้ย มันดีมากเลยอ่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเป็น mod ที่เล่นแล้วไม่กระตุกค่ะ คือไม่กระตุกเลยคือดีมากแล้วก็เดี๋ยวปอจะมาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกันนะเขาจะมีทั้งหมดนะคะให้เราเลือกเนี่ย4ชุดเลยนะก็เราเนี่ยสามารถเลือกได้ตามใจชอบเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวปอจะมาเลือกเป็นชุดนี้แล้วกันนะคะก็คือชุดที่2เนาะโอ้โห น่ารักปะน่ารักเนาะคือตั้งแต่เล่นมาเนี่ยคือแบบว่าเจ้าเนี่ยทำถึงสุดแล้วนะคะโอ้โห เป็นไง ตอนนี้ยันจังนะคะ ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ แกดูกระโปรงดิ ก็คือบานมากเลยนะ แล้วก็ความพิเศษของ mod นี้นะคะ ก็คือเราสามารถทำได้หลายอย่างเลยนะ อันนี้คืออะไรหรอ ปอลืมแล้ว ปอก็จำไม่ได้นะ เพราะว่าไม่ได้มาเล่นนานโคตรๆเลยอะก็ปีหนึ่งได้อะแล้วก็อันนี้คืออะไรวะ อ๋อ อันนี้คือการเปลี่ยนเวลานะคะ เป็นเขาดาวเหรอ เฮ้ย ปอลืมนะเนี่ย ก็คือเหมือนว่าจะเป็นระฆังเหรอที่เปลี่ยนเวลานะคะ ให้เป็นเขาดาว อุ้ย ก็คือมันจะมืด มืดเลยนะคะ แต่ว่ามันจะอยู่ได้แค่1นาทีเท่านั้นนะคะ ก็คือจะเป็นบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีไฟค่ะ อุ้ยสวยมากเลยอะแก มันคือไฟที่มาจากต้นคริสต์มาสนะคะ แล้วก็อันนั้นคืออะไรอะ candy ยักษ์ก่อเพิ่งเคยเห็นนะคะอุ้ยดูดิหิมะเต็มไปหมดเลยอะว้าว เราเพิ่งเห็นตรงนี้นะเนี่ยโหยคิดถึงมากเลยอะไม่ได้มานานจะจัดอะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบ้านโดมเนาะก็คือเราอะเข้าไปเล่นได้นะ แต่ว่าข้างในอะไม่มีอะไรเลยนะคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ อยากจะเข้ามาเล่นวิ่งเล่นนะคะ ก็แนะนำเลยนะ แล้วก็ mod นี้เนี่ยมีอะไรให้เราทำอะเยอะมากๆด้วยนะคะ ทุกคน นี่ดูดิ ตรงนี้มีของขวัญให้เราเก็บด้วยนะ ก็คือเราอะมาเก็บของขวัญได้เลยนะ ดูซิว่าเราได้อะไรน่ะ ปึ๊บ โอ้ นี่เห็นปะ โคตรเจ๋ง โคตรเจ๋ง นี่แน่ จะบอกว่ากล่องของขวัญนนะคะ ที่มัน drop อยู่ตามทั่วโรงเรียนเนี่ย จะสุ่มได้พลังต่างๆนะคะ ทุกคนก็มาเล่นได้นะคะ แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยมันคือ พลังเนาะ เราสามารถที่จะมาใช้พลังตรงนี้ได้นะคะเพื่อนๆ แต่คือปอจำไม่ได้แล้วว่ามันทำอะไรได้บ้างเนาะ คือเขาจะให้เรานะคะ กดไปที่ตัวอะไรอะตัว F หรอ กดตัว F อ๋อ เพื่อวางระเบิดเหรอ โอ้ม โอ้ my god อ๋อ ใช่แล้วค่ะ ก็คือว่าพลังของอันที่หนึ่งเนี่ยนะ จะเป็นเกี่ยวกับระเบิดค่ะ บอกเลยว่าโคตรน่ากลัวเลยนะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ก็จะมีกิจกรรมนะคะ ให้เราเนี่ยเล่นด้วยนะ ก็คือให้เราอ่ะปาเหรอ เราปาได้ไหม อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้คือกอดค่ะ โอ้โห น่ารักปะ นี่ไง ปึ๊บ นี่ ปึ๊บ มันคือการขว้าง ไอเนี่ยก้อนน้ำแข็งนะคะ ให้โดนเป้านะคะทุกคน ก็ปอจะมา รีวิวประมาณนี้เลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าปอก็เคยเล่นแล้วนะคะ สนุกอะมันดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ถ้าใครนะคะที่สนใจนะคะ ก็เข้ามาเล่นกันได้นะ บอกเลยว่าเพลินๆค่ะ เพราะว่าเขาก็มีอะไรให้เราอะทำเยอะนะ ลูกเล่นเยอะของเล่นเยอะค่ะ และนี่นะคะก็เป็นอีก mod หนึ่งนะคะ ที่ปอก็ยกให้เป็นที่หนึ่งเหมือนกันนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของปอด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ ปอจะมาลงเกมซากุระให้แล้วนะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน